เรื่องแรกไปดูข่าวร้ายก่อนนะครับสำหรับแวดวงการแพทย์เพราะว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นครับและอุบัติเหตุในครั้งนี้ทำให้มีแพทย์เสียชีวิตไปสี่คนด้วยกัน
ก็เกิดขึ้นเพราะว่ารถที่วิ่งเร็วเนี่ยแหละคุณนัท
ครับ ก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับเกิดที่บริเวณทางยกระดับ บูรพาวิถีครับกิโลเมตรที่สี่สิบสี่ขาเข้ากรุงเทพมหานครโดยตำรวจสภ.บางปะกงเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับโดยได้รับแจ้งเหตุว่ามีรถตู้โตโยต้าอัลพาร์ดสีขาวทะเบียนหนึ่งกไก่ททหารศูนย์หกขอไปครับหกศูนย์หนึ่งสามกรุงเทพมหานครนะครับ ถูกรถ อิซูซุหกล้อทะเบียน แปดสอง เก้าสองห้าหนึ่ง พระนครศรีอยุธยาชนด้านท้ายอย่างแรงแล้วก็เสียหลักครับไปชนกับแท่งแบรีเออร์ด้านขวาสุดก่อนที่รถโตโยต้ายาริสสีขาวอีกคันหนึ่งจะพุ่งเข้ามาชนที่ด้านท้ายของรถบรรทุกแล้วก็เฉลียงออกไปอยู่ที่บริเวณกลางเลนทำให้รถทั้งสามคันกีดขวางการจราจรครับรถที่จะเข้ากรุงเทพไม่สามารถที่จะเดินทางเข้ามาได้ คือจากเหตุการณ์เนี่ยเขาบอกว่า รถตู้ที่เป็นโตโยต้าอัลพาร์ดนะครับเป็นของคุณหมอคือมีคุณหมอเข้ามาในรถเนี่ยประมาณสี่คนเพิ่งกลับมาจากเคสใหญ่ผ่าตัดที่พัทยาระหว่างทางนั้นรถเสียครับก็เลยจอดข้างทางให้สัญญาณเอาไว้แล้วก็มีรถหกล้อเข้ามาชนท้ายสุดท้ายครับคุณหมอสามท่านที่อยู่บริเวณด้านขวาของรถเสียชีวิตนะครับแต่ว่ายังมีหนึ่งท่านที่รอดชีวิตเพราะว่าเดินโทรศัพท์ไปไกลๆคือโทรศัพท์จะแจ้งว่ารถเสียหาคนมาซ่อมอยู่
ค่ะ ค่ะคือคุณหมอคนนี้ที่รอดชีวิตเนี่ยไปดูด้านหลังของรถพอดีก็เลยไม่ถูกรถชนนะคะคือคุณหมอสิทธิวัฒน์อินทรขาวคุณหมอแบงค์เป็นศัลยแพทย์ชื่อดังด้วยก็รอดมาได้อย่างปาฏิหาริย์คุณผู้ชมเพราะว่าไปเดินอยู่ด้านหลังรถตู้ค่ะเบื้องต้นนะคะทราบว่าแพทย์ทั้งหกคนนะคะเป็นแพทย์ที่เดินทางกับรถตู้คันนี้ก็คือไปผ่าตัดผู้ป่วยพิเศษด่วนที่โรงพยาบาลที่พัทยาแต่ปรากฏว่าพอเขามาจอดตรง
อืม ครับ
ที่ไหลทางแล้วเพราะว่ารถเสียก็เปิดไฟกระพริบเอาไว้แล้วนะเป็นไฟฉุกเฉินแต่สุดท้ายคนที่ขับรถพ่วงมาหรือว่ารถบรรทุกเนี่ยเขาบอกว่าคันที่อยู่ด้านหน้าเนี่ย
ครับ อืม
มองเห็นว่ามีรถเสียอยู่แล้วหักหลบไปแต่คันที่ตามมาข้างหลังเนี่ยหักหลบไม่ทันก็เลยชนเข้าไปอย่างจังเลยค่ะ
ฮะ คือหกล้อเขาตามรถอีกคันหนึ่งมาแต่ว่าอีกคันเนี่ยหักหลบกระทันหัน
ค่ะ
เขาก็เลยเสียหลักพุ่งเข้าชนท้ายนะครับคือคนขับตอนนี้ก็ชื่อว่าคุณเกรียงไกรกาบายอายุสามสิบแปดปีตำรวจก็อายัดตัวไว้ก่อน ก็ยังโชคดีนะครับ
ค่ะ
ที่ยังมีรอดมาหนึ่งท่านแต่ว่าคุณหมอที่รอดตอนนี้ยังไม่สามารถให้การได้อาจจะอยู่ในภาวะตกใจ
ค่ะ ก็ได้รับบาดเจ็บ
คือตามภาพเหตุการณ์เนี่ยบอกว่าเป็นคุณหมอผู้หญิงเสียชีวิตอยู่บนทางด่วนแล้วก็มีคุณหมอผู้ชายอีกหนึ่งท่านกระเด็นตกลงมาเสียชีวิตด้านล่าง
ค่ะแล้วจังหวะที่รถเสียเนี่ยคือทางทีมแพทย์เขาก็ลงไปด้านล่างเพื่อจะไปโบกเรียกคนให้มาช่วยนี่แหละแล้วจังหวะนั้นเนี่ยก็เลยโดนกวาดไปทั้งหมดเสียชีวิตเลยนะคะ
ครับ เหตุการณ์เกิดในช่วงกลางคืนด้วยนะฮะอาจจะมองเห็นไม่ถนัดเท่าไหร่